สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะต้าจะพาทุกคนไปเที่ยวกระบี่กันค่ะ ในฉบับแบบที่เราไม่ต้องมี plan ทริปดำน้ำค่ะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ เราตามมาดูกันเลยค่ะ อันนี้ทริปนี้เราก็จะขับรถไปกันเองนะคะ และนี่โชเฟอร์ของเราค่ะ จุดเริ่มต้นของเรานะคะ หาดใหญ่มุ่งไปกระบี่ค่ะ ไปกันเลย สถานที่แรกไปนะคะก็คือเป็นวัดแก้วค่ะ ก็คือสวยมากนะคะ เป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินพอดีเลย ข้างในคือเงียบสงบแล้วก็ร่มรื่นมากค่ะ เช้าวันที่2นะคะ เราก็ออกเดินทางค่ะ ไปเที่ยวกันที่คาเฟ่เดอะฟอเรสต์ค่ะ ธรรมชาติล้อมรอบนะคะ ร่มรื่นมากสวยมากนะคะ น้ำก็อร่อย เค้กก็อร่อยนะคะ อาหารก็อร่อยก็คือดีไปหมดเลยนะคะ ก็คือแบบถ่ายรูปได้เยอะมากค่ะที่นี่คืนที่2นะคะ เราจะเปลี่ยนที่นอนมานอนที่อ่าวนางกันค่ะ โรงแรมที่ต้าพักนะคะ ก็จะมีสไลเดอร์ให้เล่นด้วยค่ะที่สระน้ำดีใจเวอร์พอตกค่ำนะคะ เราก็มานั่งทานอาหารที่ร้านอาหารริมทะเลอ่าวนางกันค่ะ ร้านนี้นะคะเขามีโชว์ควงไฟพอดีเลยค่ะ ก็คือทางร้านเนี่ยจัดขึ้นมาเพื่อฉลองปีใหม่ให้กับลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะคะ วันสุดท้ายของการอยู่กระบี่นะคะตาก็มาแวะที่สระมรกตก่อนค่ะ บอกเลยว่าคนเยอะมากนะคะ ก็คือแบบกะว่าจะมานั่งจุ่มขาแช่น้ำนะคะ สรุปได้กินส้มตำแล้วก็เดินกินไอติมกลับบ้านค่ะ <laughs> ก็คือเดินขึ้นไปข้างบนก็ไปดูสระนะคะ ก็คือสวยมากสวยงามตามากเลยทริปนี้ก็จะเป็นทริป 3 วัน 2 คืนนะคะ ก็คือน้อยมากเอาไว้มีวันหยุดเยอะๆนะคะต้าก็จะกลับมาเที่ยวใหม่แล้วก็ไปที่สถานที่เยอะๆกว่านี้อีกนะ สุดท้ายนี้นะคะต้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ต้าด้วยนะคะ ยังไงก็แล้วเราไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย